กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเจาะประเด็นแล้วนะคะ เรามาพูดคุยกันต่อค่ะ กับการจัดเตรียมงานที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ในวันที่ 5 ธันวาคมของชุมชนบางลำพูค่ะ เราอยู่กับทางท่านประธานประชาคมชุมชนบางลำพูนะคะ ท่านอรศรีศิลปีนั่นเองค่ะ ท่านคะในการจัดเตรียมงานที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะ เตรียมความพร้อมไปถึงขั้นตอนไหนแล้วคะณขณะนี้
เราได้ประชุมนะคะผู้นำหลักๆในชุมชนเนี่ยค่ะที่พร้อมใจกันเข้ามาแล้วก็มาประชุมร่วมกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ทำให้มีกำลังใจมากเลยค่ะเพราะว่าผู้สนับสนุนหลักของเราเนี่ยนะคะทางกองทัพบกก็มาตลอดนะคะ
อืม
แล้วก็กทม.สำนักงานเขตเนี่ยค่ะแล้วก็อย่างกับเทเวศประกันภัยนะคะ
ค่ะ อืม
น้ำดื่มเนี่ยค่ะบอกไม่อั้นค่ะเท่าไหร่ก็ได้นะคะชุมชนทั่วบางลำพูสนับสนุนทั้งอาหารทั้งกิจกรรมโรงเรียนเนี่ยค่ะก็มีการแสดงของนักเรียนจุดไหนที่ชุมชนออกมาแล้วก็อาจจะว่างแสงเทียนจะขาดเราจะมีนักเรียนมาเราจะมีอพปรมาช่วยืเติมให้เต็มเพราะงั้นคิดว่าเราหวังไว้ว่าแสงเทียนเนี่ยเราจะไม่ขาดเราจะเต็มรอบเป็นแผนที่ได้นะคะ
อืม ค่ะ อ ม ค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ ทาง ทีแรกเราก็ คล้ายๆกับว่ากังวลใจอยู่นิดนึงว่าทางมัสยิดจักรพงษ์เราจะได้รับความร่วมมือไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเข้าไปแล้วปรากฏว่าผู้นำมัสยิดนะคะบอกจะออกมาเต็มถนนจักรพงษ์นะคะ
อืม โอ้น่ารักมาก
โอ้โหน่ารักมากแล้วก็เขาสั่งการแสดงของ ทางของเขาอะที่การอะไรเขาเรียกเต้นฮูลูหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
ออกมาริมถนนด้วยแล้วก็ตรงนั้นจะมีบาเยียให้ทานด้วยนะคะ
อ้อ ขนมบาเยียใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอร่อยมากเลยเป็นของว่างสำหรับ
อืม
ทางชุมชนมัสยิดนะคะ
โอ้โฮ
ทางอิสลามค่ะ
ค่ะ
ก็คิดว่ามาเนี่ยไม่เหงาแล้วก็ไม่ผิดหวังนะคะ
อืม
เชิญเลยนะคะอยากชวนเชิญให้มากันเยอะๆค่ะนะคะ
ค่ะ สิ่งหนึ่งที่ได้รับรู้ในขณะที่สัมภาษณ์ท่านอยู่ก็คือความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนแม้ว่าจะต่างศาสนาแต่ก็ยังหัวใจเดียวกัน
ค่ะ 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 โอ้โห แบบคืนนั้นนอนไม่หลับเลยเพราะว่าติดต่อเข้าไปประมาณ
อืม
2 ทุ่มอะค่ะ
ค่ะ
พอได้ข่าวพอน้องบอกมาว่าเรามีเกสรลำพูนะคะเป็นมือไม้พอน้องบอกมาโอ้โห
อืม
นอนไม่หลับจริงๆ
ดีใจ
<chuckles> ดีใจ
ตื้นตันใจ
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ค่ะเพราะว่าต่อให้ต่างเชื้อชาติต่างศาสนาแต่ก็หัวใจเดียวกันในรักพ่อหลวงของเรา
ค่ะ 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 ค่ะและในหน่วยงานอย่างเช่นสหกรณ์หรือว่าธนาคารปิดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขายินดีเลยที่จะตั้งพระรูปแล้วก็มา เชิญชวนคนแถวนั้นให้ออกมาให้เต็มเลยเพราะว่าพนักงานอาจจะไกลบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะแต่คิดว่าเส้นทางของเราเต็มค่ะ
อืม ค่ะ อือฮึ
แสงเทียนจะไม่ขาด
ค่ะคุณอรศรีคาดหวังว่านักท่องเที่ยวที่อาจจะไม่ใช่คนในชุมชนชาวบางลำพูเนี่ยจะเข้ามามากน้อยขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติคะ
คิดว่ามานะคะเพราะว่าเราเนี่ยอยากเชิญชวนวันนี้เลยก็ได้ว่าเข้ามาเฉยๆตัวเปล่าๆเนี่ยรูปเราก็จะมีให้เทียนเราก็จะมีให้เราก็อาหารก็มีให้คิดว่าเชิญมาเลยนะคะแล้วชาวต่างชาติในข้าวสารเนี่ยทาง
ค่ะ อืม
ประธานมีทั้งประธานชมรมเครื่องเงินมีทั้งประธาน การค้าถนนข้าวสารมีทั้ง ทุกอย่างหลายประธานในข้าวสารน่ะร่วมกันหมดค่ะ
อือฮึ
เชิญชวนกันมาคิดว่าไม่เหงา
ไม่เหงาแน่นอน
มาไม่เหงาแน่ค่ะ
คือแต่ละสถานที่แต่ละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แหล่งเนี่ยก็จะมีประธานคอยขับเคลื่อนกิจกรรมนี้อยู่คอยเชิญชวนนักท่องเที่ยวอยู่
ค่ะ เต็มที่ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะความคาดหวังค่ะจัดงานใหญ่ขนาดนี้คาดหวังว่าประชาชนที่มาร่วมงานในพื้นที่ของเขตบางลำพูเนี่ยจะได้อะไรกลับไปคะ
เขาจะได้หนึ่งในปีนี้นะคะคิดว่าที่ได้แน่ๆก็คือการรวมตัวแล้วก็การที่ว่า เราออกมาแล้วเราไม่ใช่มาจุดเทียนอย่างเดียวเรามีพระบรมฉายาลักษณ์ด้วยเราอาจจะเป็นชุมชนที่นำร่องให้ทุกคนนะอีกหน่อยทุกบ้านก็อาจจะพอปีหน้าก็อาจจะหลายๆแห่ง
อืม อืม
ก็มีพระรูปพระเจ้าอยู่หัวออกมาด้วยซึ่งเป็นความหมายอะไรในหลายๆอย่างในชีวิตของเขาค่ะนะคะ
ค่ะ ก็อย่างน้อยที่นี่เริ่มแล้วเป็นที่แรกแล้วก็เป็นอยากให้เป็นชุมชนนำร่องให้ชุมชนอื่นๆเนี่ยดำเนินรอยตาม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะคิดว่าถ้าเห็นดีหรือว่า อยากนั่นนะคะยินดีเชิญเลยอยากจะให้เป็นอย่างนี้กันทั่วค่ะ
ค่ะ และสำหรับปีนี้ถ้าเกิดท่านใดยังไม่รู้ว่าอยากจะไปจุดเทียนชัยถวายพระพรที่ไหนชุมชนบางลำพูยินดีต้อนรับ
มาเลย ค่ะ สนามหลวงอาจจะแน่นมากมาบางลำพูบ้างนะคะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะมาบางลำพูมาร่วมกันแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะในการรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ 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 เรา ค่ะ ค่ะเราอาจจะต้อนรับง่ายถึงจะเป็นพื้นที่เล็กหน่อยนึงแต่ว่าคิดว่าการต้อนรับของเรา ไม่
อบอุ่น
ค่ะอบอุ่นค่ะมาเชิญเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับการจัดงานที่ชุมชนบางลำพูเนี่ยเราจะเห็นเลยความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนนะคะรวมไปถึงแม้ว่าจะต่างศาสนาทุกคนก็พร้อมเพรียงใจเพื่อในหลวงของเรา
พร้อมเพรียงค่ะ อย่างกับโรงเรียนพิมานวิทย์เนี่ยค่ะเป็นโรงเรียนอิสลามเป็นโรงเรียนเดียวที่94ปีแล้วอยู่ในถนนข้าวสารเขาจะจัดการแสดงออกมาเลยมาร่วมที่หัวถนนข้าวสาร
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
คุณอรศรีค่ะในฐานะที่เป็นตัวแทนของชุมชนชาวบางลำพูเป็นตัวแทนของ
ค่ะ ค่ะ
คนไทยหัวใจแกร่งนะคะ
<chuckles>
ที่คอยพัฒนาชุมชนบางลำพูมาอย่างยาวนานอยากจะบอกอะไรกับพระองค์ท่านคะ
<chuckles> แหม อยากจะบอกจริงๆถ้าให้บอกนะคะ
ค่ะ
มันเยอะมาก <chuckles>
<laughs>
ค่ะแต่อยากจะให้ท่านได้ทราบว่าท่านนั้นเป็นหัวใจของคนไทยทั้งประเทศนะคะถามว่าดิฉันได้บอกกับลูกหลานและหลายๆครั้งที่ประชุมกันหรือมีการพูดกันเนี่ยถามว่าประเทศไทยถ้าเราไม่มีพระเจ้าอยู่หัว
อืม
เราจะมีประเทศไทยจนถึงทุกวันนี้เราพูดได้แค่นี้
ค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆแล้วต่อให้คุณอรศรีไม่พูดคนไทยทุกคนก็ทราบกันดีนะคะถึงตัวพระองค์ท่านที่ทำเพื่อคนไทย่ค่ะ
ก็คงจะทราบค่ะ ใช ค่ะที่เรามีถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยนะคะถ้าเรา
สุดท้าย ค่ะ อยากให้เชิญชวนค่ะประชาชนเข้าไปเที่ยวไปร่วมกันร้อยเรียงดวงใจที่บางลำพูค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะเชิญเลยนะคะบางลำพูยินดีต้อนรับแล้วจะรอคอยเลยตั้งแต่บ่าย3 โมงมาอาหารพร้อมน้ำพร้อมเทียนพร้อมทุกอย่างพร้อมหมดค่ะนะคะแม้แต่ว่าท่านจะไม่ได้ติดพระบรมฉายาลักษณ์มาเราก็พร้อมค่ะ
ค่ะ
นะคะ
พร้อมที่จะให้
ค่ะ ใช่ค่ะเรามี7จุดเลยค่ะ
ค่ะ
มารับบริการได้
อือฮึมีทั้งหมด8จุดด้วยกัน
ค่ะ 8จุด
8จุดด้วยกันนะคะ
ค่ะทีแรกบอก 7จุดแล้วเขาบอกน้อยไปขอเพิ่มอีกจุดได้เลยค่ะเรายินดีค่ะค่ะ
<laughs> 8จุดด้วยกัน ค่ะ และหลังจากนี้นะคะถ้าเกิดท่านใดที่อยากจะไปเที่ยวที่บางลำพูค่ะพิพิธบางลำพูยังเปิดให้เข้าชมฟรีอยู่นะคะไปเป็นหมู่คณะก็ติดต่อได้เลย
ค่ะ ฟรีค่ะถึง ได้เลยค่ะ
ถึงวันที่เท่าไหร่คะ
31 ธันวาค่ะ
สิ้นปีนี้พอดีค่ะเป็นของขวัญนะคะให้กับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะปิดเฉพาะวันจันทร์
คนไทยทุกคนนะคะทุกวันเลยค่ะยกเว้นวันจันทร์นั่นเองค่ะนี่คือเรื่องราวดีๆนะคะของชุมชนบางลำพูในงานที่มีชื่อว่าพ่อของชาติพ่อของฉันชาติของเราค่ะเป็นการร้อยเรียงดวงใจของคนในชุมชนและก็หลากหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครกองทัพบกนะคะชุมชนข้าวสาร
ค่ะ สนับสนุนค่ะ
สนับสนุนกันเยอะแยะมากมายทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชน
ค่ะ สำนักงานเทเวศทรัพย์สินค่ะเรามีการถวายพานพุ่มด้วยนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ในหน่วยงานทั้งหมดที่มาร่วมกันทำค่ะ
ค่ะก็เรียนเชิญทุกๆท่านนะคะไปเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะท่านประธานประชาคมบางลำพูคุณอรศรีศิลปีขอบพระคุณท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการเจาะประเด็นแล้วนะคะ ต้องขอบคุณทุกท่านค่ะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าเกิดท่านใดค่ะอยากจะไปร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งนะคะ กับชุมชนที่มีความเก่าแก่อย่างยาวนานก็สามารถไปร่วมกันได้ในวันที่ 5 ธันวาคมนะคะ 8 จุดด้วยกันค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะ รายการเจาะประเด็นของเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งค่ะในการเทิดไท้องค์ราชัน วันนี้หมดเวลาของรายการเจาะประเด็นแล้ว ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ดิฉันเยาวลักษณ์กนิกา และคุณอรศรีศิลปีต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ